إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ขอ ชุกรสรรเสริญแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ทำให้ เราทุกๆคนได้ เสร็จสิ้นจากอิบาดะห์ ที่มีความสำคัญยิ่ง และถือว่าเป็นรุกลหนึ่งจากรุกลอิสลาม ก็คือการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน และได้ปฏิบัติสุนนะห์ของท่านนบี อีกประการหนึ่งหลังจากเสร็จสิ้นเดือนรอมฎอนแล้วก็คือการละหมาด อีดิลฟิตร พี่น้องหลายครับ ในใจของหลายๆคนก็มีความเศร้าปวด ปนกับความดีใจ เศร้าเนื่องจากว่า ได้จากรอมฎอนได้หมดไปแล้วในปีนี้ ดีใจที่จะได้พบกับวันอีดได้พบกับพี่น้องมุสลิม ได้รับประทานอาหารร่วมกันสลามกัน อภัยมาอัฟซึ่งกันและกัน นี่คือหัวใจของผู้ศรัทธาที่พอเวลาจากความดี ก็จะรู้สึกว่ามันเป็นความเศร้าเราก็ต้องรออีก11เดือน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ถึงวันนั้นหรือเปล่า และนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นและเป็นสัจธรรม ว่าชีวิตของเรามาในโลกใบนี้ และเราก็จะต้องจากโลกนี้ไป วันเวลามันก็หมุนเวียนเปลี่ยนไป คนที่เคยบวชกับเราถือศีลอดกับเราในเดือนรอมฎอนปีที่แล้ว ปีนี้ก็ไม่ได้อยู่กับเรา คนที่ถือศีลอดในรอมฎอนปีนี้ที่จบไปปีหน้าก็อาจจะมีบางคนที่ไม่ได้อยู่กับเราในรอมฎอนปีหน้า นี่คือสัจธรรม โดยเฉพาะเรื่องของดุนยา ที่มันจะไม่จีรังยั่งยืน และมันก็จะจบสิ้นไปแต่ผู้ที่อยู่นั้นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวเท่านั้นอัลฮัยยุลกอยยูม ครั้งหนึ่ง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้มีอูฐตัวหนึ่งชื่อว่าอัดบะ อูฐของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตัวนี้เนี่ยพอเราแข่งกับอูฐของใครนี่ก็จะชนะ ซอฮาบะห์เขาบอกหรือคนรายงานเขาบอกว่าแทบจะไม่แพ้ใคร แต่อยู่มาวันหนึ่ง มีอาหรับชนบทเนี่ยเขาเอาอูฐของเขามาแล้วมาแข่งกับอูฐนบี วิ่งแข่งกัน ปรากฏว่าอูฐของอาหรับชนบทคนนี้เนี่ยเขาวิ่งชนะอูฐของท่านนบี จึงทำให้ซอฮาบะห์เนี่ยรู้สึกไม่สบายใจ ทำไมไม่สบายใจ นี่มันคืออูฐของนบีแต่ไปแพ้อูฐของอาหรับชนบท นี่เป็นอูฐของรอซูลุลลอฮ์ที่เรายกย่องให้เกียรติท่านและนี่คืออูฐของท่าน แต่อูฐของนบีแพ้นบีก็ต้องการเตือนสติของซอฮาบะห์ที่มีความรู้สึกอย่างเนี้ย ว่าอูฐของนบีแพ้ได้ยังไงอ่ะ อูฐของคนอื่นมาชนะอูฐของนบีได้อย่างไรนบีเตือนสติ บอกว่าฮักกุนอัลลอฮ์อัลลายรตะฟิอะชัยอุนมินัดดุนยาอิลลาวะฎอะฮูนบีว่าไม่มีหรอกสิ่งใดที่อัลลอฮ์ยกมาในดุนยาเนี่ยนอกจากอัลลอฮ์จะเอามันลง ยศถาบรรดาศักดิ์ในดุนยา อายุของเรา ความหล่อความสวย ความหนุ่มความสาว วันหนึ่งมันก็ต้องลดลงไปมันก็ต้องหายไปมันก็ต้องจางไปแล้วมันก็จบไป แต่สิ่งที่จะอยู่กับเราคืออามันซอและห์ คือการงานที่ดีที่เราได้ปฏิบัติได้สะสมมา คือสิ่งที่เราได้ปฏิบัติมาในรอมฎอนที่ผ่านมารวมถึงก่อนหน้านี้ นั่นน่ะคือสิ่งที่จะคงอยู่ สิ่งที่เรามีอยู่ในชีวิตของเราเสื้อผ้าบ้านรถทรัพย์สินเงินทอง เราไม่จากมันมันก็จากเรามีสองอย่างนี้แหละครับ เราไม่จากมันมันก็จากเราเราอาจจะตายไปจากสิ่งต่างๆเหล่านี้หรือมันก็จะสูญสลาย หรือเสียหาย ถูกลักขโมยเสียหายไปจากเรา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครั้งหนึ่ง มีการเชือดแพะเชือดแกะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เข้ามาหาท่านหญิงไอชาซึ่งเป็นภรรยาของท่านนบี บอกกับไอชาว่าเหลืออะไรบ้างไหม แพะหรือแกะที่เชือดนี่เหลืออะไรบ้างไหมท่านหญิงไอชาบอกว่า มาบะกียะอิลลากะติฟุฮา ไม่เหลืออะไรหรอกท่านรอซูลุลลอฮ์นอกเสียจากว่าเหลือขาหรือโคนขาของมัน เหลือแค่ขามัน กินไปหมดแล้วนบีบอกว่าไอ้ที่มันจะเหลือจริงๆเนี่ยนบีว่าบากียะกุลลุฮาอิลลากะติฟูฮา มันเหลือทั้งหมดแหละ ไอ้ที่อะไรครับบริจาคไปแล้วที่ท่านหญิงไอชาบอกว่าบริจาคไปแล้วจ่ายไปแล้วเนี่ยเราเก็บไว้หรือเรามีแค่ขาแกะเนี่ย เราเหลือแค่นี้ แต่นบีสอน ว่าไอ้ที่เหลือจริงๆเนี่ยคือ อะไรครับ คือสิ่งที่เราได้บริจาคไป ไอ้ขาแกะนี่ไม่เหลือหรอก พอเราเก็บไว้กินเนี่ยมันไม่ถือว่าเหลือ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จึงบอกว่า เหลือทั้งหมดแหละบักียะกุลลุฮาอิลลากะติฟุฮาเหลือทั้งหมดยกเว้นขาแกะ ไอ้ที่เหลือคือสิ่งที่เราบริจาคไปเนี่ยเหลือยังไงอ่ะมันออกไปหาคนอื่น เหลือคุณงามความดีไง เหลือความดีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเก็บไว้ให้ นั่นคือการมองแบบอิสลาม คือการได้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องหลายครับความดีที่เราได้ทำ ผมมีความเชื่อนะว่าหลายๆคนหรือแทบทุกคนแหละครับ ไม่ได้นับหรอกว่าเราบริจาคไปเท่าไหร่ในเดือนรอมฎอนทั้งซะกาตทั้งซอดากอทั่วไปไม่มีใครนับหมด เพราะเราบริจาคหลายรอบให้สุเราเลี้ยงละศีลอดให้คนยากจนให้อาหารบางทีก็เป็นสตังค์ เราจำไม่ได้หรอกในรอมฎอนที่ผ่านมาเนี่ยเราละหมาดไปกี่รอกะอะ เราอ่านกุรอานไปกี่อักษรกี่หน้า เราซิกเกตกับอัลลอฮ์นี่เราซิกเกตกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นครั้ง เรามามัสยิดกี่รอบ เราช่วยเหลือคนกี่ครั้ง ผมว่าพวกเราคงไม่ได้จดทุกอย่างครับ แต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ทำให้การงานของผู้ศรัทธาของคนดีเสียหาย อัลลอฮ์ให้มาลาอิกะฮ์ที่จดความดี ให้กับเรา เรามองไม่เห็นในวันนี้มันเป็นนามธรรมไหนอะมาลาอิกะฮ์จดด้านขวาความดีด้านซ้ายความชั่ว แต่มันจะไปหนักในตาชั่งในวันกิยามะห์ซึ่งมันจะมีสองฝั่งที่จะชั่งความดีและความชั่ว พี่น้องหลายครับ อยากจะเรียกร้องเชิญชวน ให้เราได้พยายามได้ บริจาค ได้ใช้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่มันใกล้ตัวที่สุดของเราก็คือดูแลครอบครัว ภรรยาของเราดูแลเขาให้ดีลูกของเราดูแลเขาให้ดีดูแลเรื่องศาสนา และนาฟะกอค่าใช้จ่าย อย่าทุ่มเทเพียงแค่ให้เงินให้ทรัพย์สินแล้วไม่ดูแลเรื่องศาสนาอันนี้ก็จะพังกันทั้งครอบครัว เราดูแลเรื่องศาสนาและการให้นะฟะกอค่าใช้จ่ายกับภรรยากับลูกกับคนในครอบครัวหรือพ่อแม่ที่เราต้องดูแลมันก็คือส่วนหนึ่งของศาสนาที่ศาสนาบอกว่าให้เราจ่ายอินฟากออกไป ให้เราได้จ่ายไป อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบอก สรรเสริญชมเชยกับคนที่เขาบริจาคในหนทางของอัลลอฮ์ทั้งกลางคืนทั้งกลางวันทั้งแบบลับทั้งแบบเปิดเผย อัลลซียุนฟิกูนะอัมวาละฮุมบิลไลลิวันนะฮารซิรรันวะอะลานิยะฮ์ ฟะละฮุมอัจรุฮุมอินดะร็อบบิฮิมฟะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูน ท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรเราะฮิมะฮุลลอฮ์ ได้อธิบาย บอกว่าฮาซามะดะฮุนมินฮุตะอาลาลิลมุนฟิกีนฟีซะบีลิวับติกออะมารฎอติ อันนี้เป็นการสรรเสริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากับคนที่จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮ์ คนที่บริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์ ในทุกๆสภาพ อัลลอฮ์บอกว่าคนที่เขาได้บริจาคใช้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮ์ใช้จ่ายไปบริจาคไปทั้งกลางคืนทั้งกลางวันทั้งลับทั้งเปิดเผย ฟะละฮุมอัจรุฮุมอินดะร็อบบิฮิมพวกเขาได้รับผลบุญณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อิสลามจึงสอนให้เราทำความดีจะเปิดเผยก็ทำ ส่งเสริมให้เราทำแบบลับแต่บางครั้ง ก็ควรเปิดเผยโดยเฉพาะเป็นแบบอย่าง กลางวันเราก็ทำกลางคืนเราก็ทำบริจาคไปหนทางของอัลลอฮ์ มีทรัพย์สินก็บริจาคไป มีกำลังก็ช่วยไป มีคำพูดที่ดีก็ให้กำลังใจไป มีดุอาก็ขอให้กับเขาให้กับคนดีๆให้กับคนที่ทำงานศาสนาจะได้มีความเข้มแข็งยืนหยัดต่อไป เป็นกำลังใจ ทำได้ทุกรูปแบบ ไม่มีสตังค์ไม่มีกำลังจะมาช่วยดุอาต่ออัลลอฮ์โดยเฉพาะดุอาของคนอ่อนแอ คนถูกอาธรรมดุอาในช่วงถือศีลอดดุอาในช่วงท้ายของกลางคืน ดุอาในสุญูดก่อนให้สลาม ขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราให้คนในครอบครัว ให้กับผู้ที่ทำงานศาสนา พี่น้องหลายครับ สิทธิเราระหว่างเรากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักษาให้ดี เรื่องละหมาด เรื่องอิบาดะห์ต่างๆเตาฮีดการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าให้มีชิริกเพราะถ้ามีชิริกการงานของเราจะเสียหาย อย่าทำอะไรที่มันค้านกับเตาฮีดการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรื่องหมอดู เรื่องไสยศาสตร์เรื่องขอความช่วยเหลือจากยินจากชัยฏอนมันจะเป็นชิริกมันจะทำให้เราเสียหายในศาสนาเพราะชัยฏอนมันไม่ต้องการให้เราได้ดี มันต้องการให้เราชิริกกับอัลลอฮ์ต้องการให้เราทำบิดอะห์ทำอุตริกรรมในศาสนา รักษาอะกีดะห์ที่ถูกต้องอะกีดะห์ที่ซอฟียะห์ อะกีดะห์ที่บริสุทธิ์ที่ดีที่ถูกต้องตามหลักการศาสนาสิทธิเราระหว่างสามีภรรยาลูกพ่อแม่ พี่น้องเครือญาติเพื่อนบ้านรักษาสิทธิให้ดี เพราะสิ่งต่างๆแล้วถือเป็นฮุกูกเป็นสิทธิที่เราจะต้องปฏิบัติต่อพระผู้เป็นเจ้ากับมนุษย์ด้วยกัน ฉะนั้นอยากจะเรียกร้องเชิญชวนกับพี่น้อง โดยเฉพาะกับผู้ที่มีทรัพย์สินที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้ ได้ใช้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผมจะขอช่วงท้ายๆตรงนี้นะครับจะเรียกร้องเชิญชวนและรณรงค์กับพี่น้อง มัสยิดฟื้นฟูอิสลามแห่งนี้นะครับ ก็คณะกรรมการมัสยิดเนี่ยได้มี ประชุมและได้มีโครงการที่จะสร้างโรงจอดรถตรงบริเวณนี้นะครับ จอดได้ประมาณ10กว่าคัน ก็ต้องใช้งบสูงอยู่เหมือนกันประมาณ 400,000 แล้วก็เงินมัสยิดก็ไม่พอที่จะ มาทำทีเดียวเพราะต้อง กันเอาไว้ใช้ ใน อีกหลายเดือนอาจจะจัดงานปลายปี มันก็อีก 6-7 เดือนเราจะมาใช้ทั้งหมดเลยก็ไม่ได้ ก็เอามา 200,000 เงินมัสยิดแล้วก็ยืมผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านที่เขาให้ยืมก่อน และเราก็ทยอยใช้ยืมมา 200,000 ของมัสยิด 200,000 ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องครับ ในวันนี้ มีผ้าปูด้านหลังเนี่ยเป็นผ้าสารบัญอยู่ที่พื้นนะครับผมปูไว้แล้ว เดี๋ยวหลังจากคุตบะห์เนี่ย พี่น้องที่มีแบงค์20แบงค์ร้อยหรือจะมากกว่านี้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ขอให้ไปวางตรงนั้นแล้วก็อินชาอัลลอฮ์เราก็จะนับในวันนี้เลย หลังจาก ได้แล้วนี่ก็เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่นับแล้วก็ประกาศว่าวันนี้ เราได้เท่าไหร่ มันอาจจะไม่เป็นจาริยะห์โดยตรงนะไม่เหมือนมัสสุเราห้องน้ำถนนหนทางบ่อน้ำแต่มันก็คือที่ที่จะเป็นรายได้ไปหามัสยิดและก็จะเป็นการบริหารเพราะมัสยิดก็มีค่าใช้จ่ายพวกเราทราบดี ถ้าพี่น้องบริจาคก็แนะนำกับพี่น้องว่าเนียดให้กับพ่อแม่ของเรา สามีภรรยาลูกเครือญาติหรือคนรักของเราที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยให้ได้ผลบุญการซอดาเกาะห์ในครั้งนี้ด้วย อาจจะไม่เป็นจาริยะห์โดยตรงแต่หวังจากอัลลอฮ์นะ และตายไปกี่คนพี่น้องจะบริจาค100ในวันนี้เนี่ยมีคนที่อยากจะเนียด10คนพี่น้องเนียดไปเลยครับ ไม่ใช่100เนียดได้คนเดียวครับพี่น้องจะเนียด10คน20คนวะฟัดลุลลอฮิวาซิอะ ความโปรดปรานของอัลลอฮ์มันกว้างขวางเหลือเกิน ไม่มีใครไปจำกัดความเมตตาของอัลลอฮ์ได้เราทำด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ เจตนาเพื่ออัลลอฮ์ ให้เราได้จะบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็เรียกร้องเชิญชวนกับพี่น้องในวันนี้ จริงๆก็ไม่อยากจะพูดแบบโดยตรงแต่ว่า เราไม่ได้เรียกร้องมาสู่ตัวเราเราเรียกร้องสู่ส่วนกลางสู่บ้านของอัลลอฮฺสู่มัสยิดและพี่น้อง ทุกท่าน ก็ทราบดีว่ามัสยิดก็มีค่าใช้จ่าย โดยเฉพาะกับสตรี ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดเป็นพิเศษ เพราะว่านบีเนี่ยเห็นผู้หญิงส่วนใหญ่และเป็นชาวนรก ในคืนที่นบีอิสรอมิอรอจไปรับบัญชาจากอัลลอฮ์ในเรื่องของละหมาดฟัรดู5เวลานบีเห็นนรกแล้วก็เห็นว่าคนส่วนใหญ่ ที่อยู่ในนรกนั้นเป็นผู้หญิงนบีจึงบอกยามะชรอนนิซาตะซัดดักนะฟะอินนีรออัยตุกุนนะอักซรอะฮลินนาร โอ้บรรดาผู้หญิงทั้งหลาย จงซอดากอฮ์นะ เพราะว่าฉันเห็นว่าผู้หญิงคนส่วนใหญ่ในนรกเนี่ยเป็นผู้หญิง แน่นอนครับ ผู้หญิงพระนบีพูดกับผู้หญิงก็จะมีคำถามว่าแล้วทำไมผู้หญิงเป็นชาวส่วนใหญ่เนี่ยทำไมถึงเป็นผู้หญิงนะชาวนรกนบีว่าตุกซิรนัลละนะวะตักฟุรนัลอาชีรอ ผู้หญิงเนี่ยชอบสาปแช่งชอบด่า โดยเฉพาะกับอาหรับเป็นอาดานีผู้หญิงเนี่ยก็จะชอบสาปแช่งชอบด่า วะตักฟุรนัลอาชีรอแล้วก็ปฏิเสธบุญคุณของสามี บางทีสามีเนี่ยดูแลมาตลอดนะครับแต่มีข้อผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างทำอะไรไม่ถูกใจเนี่ยก็บอกว่าฉันไม่เคยเห็นความดีในตัวบังเลย ฉันไม่เคยเห็นความดีในตัวท่านเลยนบีพูด มีอีกหะดีษหนึ่ง ที่ผู้หญิงก็จะพูดเนี่ยว่าฉันไม่เห็นความดีในตัวท่านเลยทั้งที่ทำดีมาตลอด แต่อาจจะผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างทำอะไรไม่พอใจแล้วก็พูดคำพูดเหล่านี้ออกมานบีว่าเนี่ยเป็นสาเหตุที่จะทำให้เป็นชาวนรก เน้นย้ำกับมุสลิมะกับผู้หญิง ให้ซอดากอฮ์ให้เยอะเพราะท่านนบีได้บอกเอาไว้มันจะได้ช่วยยกระดับความดีของเราและก็ไปกบไปลบความกริ้วโกรธของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเราทำให้อัลลอฮ์โกรธ ครับในช่วงท้ายนี้มี2-3เรื่องจะชี้แจงครับ วันนี้ก็จะมีการเลี้ยงอาหารและเราก็ทำการรับอาหารเนี่ยแยกหญิงชาย ผู้ชายอยู่ด้านล่างผู้หญิงก็รับด้านบน เพื่อที่เรานั้นจะได้ไม่ปะปนและเป็นการเบียดเสียดกันซึ่งมันไม่ถูกต้อง ผู้ชายจะไปเบียดกับผู้หญิงก็ไม่ถูกต้องผู้หญิงเขาก็อายเขาจะไปเบียดกับผู้ชายก็ไม่ถูกต้อง ก็แยกเราก็ไปรับอาหารแล้วก็มาทานตักมาพอสมควรทานหมดแล้วก็ไปแถมใหม่ อย่าตักมาเยอะหรือ บอกกับเจ้าหน้าที่ที่เขาตักว่าเอาแค่นี้ เรากินไม่พอเดี๋ยวเราก็ไปแถมถ้ามันเหลือมันมุบัซซิด มีพี่น้องของเราในที่อื่นๆเนี่ยเขาไม่มีอะไรจะกิน ต้องกินหญ้ากัน กินใบไม้กัน ขนมปังก้อนหนึ่งแบ่งกัน 4-5 คน น้ำก็ทานให้หมดครับทานไม่หมดก็เอากลับใส่รถเอากลับไปกินที่บ้าน อย่าทิ้งอย่าเหลือเอาไว้เพราะไม่มีใครกินต่อจากท่านแล้วท่านกินไปหนึ่งครึ่งขวดค่อนขวดไม่มีใครจะกินต่อจากท่าน ท่านจะกินไหมน้ำที่เหลือจากคนอื่นท่านไม่กิน ท่านก็อย่าไปให้เหลือ ท่านเหลือกินไม่หมดจากที่นี่เอากลับไปบ้านเอาไปทานที่บ้านอย่าทิ้ง เพราะนั่นคือเงินที่นำไปซื้อหรือคนบริจาคมา เราอย่ามุบัซเซตเราอย่าฟุ่มเฟือยเราอย่าปล่อยปละละเลยเรื่องพวกนี้ เรื่องต่อมา มีกิจกรรมหลังจากเสร็จตรงนี้แล้ว มีหลายกิจกรรมมีทั้งผู้ชายเด็กที่เป็นผู้ชายผู้หญิงก็จะมีกิจกรรมของผู้หญิง ก็จะไม่ปะปนกันนะครับก็เดี๋ยวจะมีหลังจากนี้เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ นะครับ ที่จะบอกว่าเดี๋ยวจะเริ่มอะไรก่อน ก็จะจัดกิจกรรมไปเรื่อยๆนะครับมีของผู้ชายทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เนี่ยก็จะเล่นด้วยกันสำหรับผู้ชายผู้หญิงก็จะมีผู้หญิงที่เป็นเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงก็จะเล่นของเขาก็จะมีกิจกรรมให้เล่นสัก 2-3 อย่างนะครับอาจจะไม่เยอะมากก็ให้เป็นสีสันหน่อยในวันอีดโดยเฉพาะกับเยาวชน นะครับแล้วก็มีรางวัลที่จะให้บ้างก็เป็นสตังค์นี่แหละมันง่ายดีในการที่จะแจก ในการทำกิจกรรม ก็ฝากกับพี่น้องตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ บริจาคแล้วก็เรื่องของ ข้อปฏิบัติต่างๆที่เราควรที่จะปฏิบัติหรือว่าที่เราจะได้ช่วยกันดูแลให้มันเป็นระบบระเบียบในวันนี้ก็ขอความร่วมมือจากพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารหรือระเบียบอะไรต่างๆที่ได้ชี้แจงไป สุดท้ายตรงนี้นะครับฝากกับพี่น้อง หวังว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะดลใจให้กับพี่น้องบางท่านบางคนอาจจะมีเครื่องประดับนี่ก็สามารถใส่ไปได้เลยนะ เครื่องประดับใครจะทุ่มเท ถ้าวันนี้ได้ 200,000 หรือ หลังจากเนี้ย วันสองวันหรือใครไม่มีเงินสดจะโอนมาทีหลัง ก็จะขอบคุณและขออัลลอฮ์ได้ตอบแทนอย่างมากก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ทำงานกรรมการมัสยิดรวมถึงตัวของท่านเองนั่นแหละครับที่จะเป็นผลบุญที่จะได้กับท่านที่จะได้กับคนที่พี่น้องได้เนียดให้กับพวกเขา นะครับก็จะได้สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วอินชาอัลลอฮ์หลังจากรอมฎอนนี้ไม่กี่วันเนี่ยก็จะเริ่มงานตรงนี้แล้วก็ประมาณ 40-50 วันก็จะให้เสร็จแล้วก็ วันอีดหน้าหรืออีดิลอัฎฮาเนี่ยอินชาอัลลอฮ์ก็จะขึ้นเป็นโครงสร้างเรียบร้อยนะครับอินชาอัลลอฮ์ด้วยการอนุมัติด้วยพระประสงค์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอเราได้ตอบรับการงานของพวกเราทุกๆคนครับการถือศีลอดการละหมาดการดุอาการจ่ายซะกาตซอดาเกาะห์และความดีต่างๆขอเราได้ตอบรับจากเราทุกๆคนและขอให้เรานั้นได้สลามกันได้ทักทายกันนะครับแล้วก็ทักทายให้เกิดความปิติยินดีให้มาอัพซึ่งกันและกันนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์